ก็ถือว่าผ่านไปสี่ยก ความมันความดุเดือดความตื่นเต้น รอท่าทานผู้ชม มาเบิ่งยกที่ห้าเอากล้องจับไปที่มุมฟ้า กี้เพชรเบิ่งภาพซ่าคืน มาแล้วกี้เพชรมัดหุบขวานี่โอ้เข้าแต่ว่ายังทนยังอยู่ได้ ตีบสกัดไว้มัดหุบ ซ้ายมาเบิ่งยกที่ห้า เบิ่งว่าผู้ใดจะแซงเข้าป้ายผู้ใดจะกำศาสนากลับขึ้นบ้าน ว่า ปลายยกสี่ถือว่าทางด้านกี้เพชรถือว่า แผ่วไปยุบไป มาเบิ่งยกสุดท้ายสามนาทีบ่มีการต่อเวลาคู่นี้ใครจะเข้าป้ายท่านผู้ชมติดตามมักแดงเสียแดงมักฟ้าเสียฟ้าสามนาทียกสุดท้ายเริ่มแล้ว มุมแดง ผ่านมาปลายยกสี่ได้เปรียบ ส่วนทางมุมฟ้าถือว่าโอ้บอลอมหนีจากมุม เบิ่งว่าจะมีการแก้เกมปรับเกมไม่ได้ กี้เพชรบ้านดอนไฮย่างเข้าหา ต้นยกนี่ถือว่าเฮ็ดได้ดีแต่ว่าปลายยกถือว่ามาแผ่วมายุบมายอบ เบิ่งว่าการยืนระยะการฝึกซ้อมภายจะดีกว่ากันอาจารย์
ก็ถือว่าการออกอาการเนาะมุมสีฟ้า โอ้ออกอาการหลายก่อน อ่าแต่ว่าอาวุธนั้นดีมุมสีฟ้า อ่า เอาเบิ่งเห็นใจแก้งเนาะเหือแหงพละกำลังแต่ว่าดีแข้งซ้าย ยังได้เนาะแต่ว่าน้องเปิ้ลนั้นโอ้ อาจจะบ่เก็บแล้ว
หูเจ้า หูว่าตัวเองนำอยู่ปัจจุบันนี้น้องเปิ้ลถอยแล้วบอเข้าบอแรกบอเสี่ยงแล้วดักเตะดักแทง โอกาสเข้าใครได้ก็เฮ็ดเห็นบ่ได้ก็ออกมาถอยมาตั้งตั้งจังหวะสอง ตั้งครับ อาจจะว่าเห็นได้ ในป่ายกสี่ถือว่านำคะแนนมาได้ชัดเจนแต่ว่า บอเบิดยกละครั้งบ่ยังบ่สามารถว่าไผเป็นไผ ถอยหลายก็บ่ดีหนีหลายก็บ่เป็น ห่างเข้าหา จะมีลูกที่เด็ดที่ไหนสำหรับทางด้านกี้เพชรมุมฟ้าไอเรื่องสั่งให้ย่างสั่งให้เข้า ส่วนทางด้านน้องเปิ้ลก็บ่เข้าตั้งหกมวย เล่นฝีมือจังหวะสอง อัดนี่ไฟนี่เป็นไฟที่สามของทั้งคู่ พบกันมาแล้วสองไฟชนะไปคนละไฟ ไฟนี้เป็นไฟที่สามไฟจะเข้าไปโอ้แข่งขัวเข้า ต้องเข้าอีกเอาอีกจักสองแข่ง
แต่ว่าน้องเปิ้ลนั้นก็ยังบ่ยอมเข้าอุ้ยแข้งโอ
มาอีกแข้งหนึ่ง้
เออถ้าบ่เบิดนี่มีเรื่องน้องเปิ้ลเป็นอันนี้อันตรายแน่นอน
ทันบอทันบอ
เอาแน่นอนโอ้โห
แสงทันหรือบอสำหรับกี้เพชร
มายืนให้กี้เพชรออกแข้งนี่โอ้มีเรื่องแน่นอน แข้งซ้ายโอ้ยหลงทางหรือบ่ แข้งซ้ายอีกแล้ว
เอาเข้าล่องแข้งของ
แข้งซ้าย
เอ้า
โอ้ยบอย่างไรน้องเปิ้ลโอ้โห
อุ้ เป็นแนวใดท่านผู้ชมเป็นใดเกิดขึ้นอย่างกับน้องเปิ้ลโอ้ยสามสี่แข้งของทางด้านเอ่อกี้เพชรเข้าโอ้ดักเตะดักแทงบ่เข้าแล้วเอาน้องเปิ้ลผู้ว่าเสียเปรียบต้องเข้าต้องตีโอ้คิดผิดแล้วคิดถึงน้องเปิ้ลยกห้านี่บ่ยางยกยกห้านี่บ่เดินไอ้เลี้ยงสร้างผิดแล้วสร้างถึกโอ้ถ้าเข้าประกบวงในถือว่ามีโอกาสเลยเออถือว่าเข้าไปคู่เข้าไปคมตัดไม่คมนานไปเลยแต่ว่าน้องเปิ้ลนี่บ่เข้าอาจารย์โอ้เป็นได้เกิดขึ้นกับน้องเปิ้ลไอ้เลี้ยงเป็นได้อาจารย์เสิร์ชเออ
แต่ยังมีโอกาสโอ้แต่ว่าทางมุมสีฟ้าคายฟันอย่างเนาะทางน้องกีเพชรเอายังมีเวลา
ไอ้แขวยานี่หมายถึงอาการอาการบ่ดีระบบหายใจภายใจดีก็ไม่เอาถอยถอยแล้วสำหรับกี้เพชรที่สกัดไว้ที่ไปมัดมัดครับมัดควบขวาวนโอ้ยตีกันเสียงแลนออกวนออกรอบข้างเบิร์ดยกอ้าวเดาใจกรรมการออกไผ่ยกนี้
โอ
ยกนี้ถือว่าเอ่อกลางยกถือว่ามุมฟ้าเฮ็ดได้ดีมาเบิ่งจะแซงจะผ่านหรือบ่สำหรับกี้เพชรบ้านหนองไฮพบกับน้องเปิ้ลสิทธิ์การเสิร์ชกรรมการหัวพวมคะแนนมาแล้วใบที่สองออกมาอาจารย์โพไซอภัยราชมาถึงใบที่สามออกไพ่ดีออกไพ่ไปที่มุมเสมอโอ้โหแซงบ่ผ่านตัดสินถูกต้องเพราะว่ายกสามยกสี่ถือว่าน้องเปิ้ลได้แต่ว่ายกที่ห้าถือว่ามาเสียแข่งสี่ห้าดอกให้กับทางด้านกี้เพชรเอาเจ้ากันไปเสมอไปเนาะสำหรับคู่ที่หนึ่งคู่เปิดสากเปิดหัวสุดยอดมวยลาวสตาร์เอาไปพักสมสิ่งที่น่าสนใจประเด็นท่านผู้ชมน่าจะมาพบกับคอมมันในมวยคู่ต่อไปเป็นมวยชายอภิเล็กอภิรักษ์พบกับไซมอนสี่สิบเก้ากิโลพักก่อนท่านผู้ชม
้